รวมเรื่องหลอนของ 77 จังหวัด ทั่วไทย
สุโขทัยเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของประเทศไทย และยังมีตำนาน และเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ และผีที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเรื่องเล่าผี ในจังหวัดสุโขทัยนั้น มีหลากหลายรูปแบบ และมักเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน 1. วิญญาณเจ้าเมืองในวัดศรีชุม วัดศรีชุมในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมีชื่อเสียงในด้านประวัติศาสตร์ แต่ก็มีตำนานเล่าขานถึงวิญญาณของเจ้าเมืองในอดีตที่ยังคงวงเวียนอยู่ในบริเวณนั้น ชาวบ้านบางคนเล่าว่า เคยได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ หรือเสียงฝีเท้าในวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปพระอัฏนะ บางคนเชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปในวัดศรีชุม ช่วยคุ้มครองผู้คน แต่ก็อาจทำให้ผู้ที่มีจิตใจไม่บริสุทธิ์ หรือเข้ามาด้วยเจตนาไม่ดีรู้สึกไม่สบายใจ 2. ผีแม่ไม้บ้านเก่าในทุ่งยาง หมู่บ้านแห่งหนึ่งในสุโขทัยเคย มีเรื่องเล่าถึงผีแม่ไม้หญิงสาวที่เสียชีวิต โดยที่ยังไม่ได้แต่งงาน